สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับก็มียี่ห้อไหมนะครับ ถ้าไม่มีนะครับให้ใส่เป็นตั้งไม่มียี่ห้อ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะสร้างยี่ห้อหรือว่าสร้างแบรนด์ของตัวเองนะครับ ให้กดที่ตรงนี้ครับ เพิ่มแบรนด์ใหม่ นะครับ เพิ่มแบรนด์ใหม่กดไปเลยครับหนึ่งครั้งปั๊บ เมื่อเรากดเพิ่มแบรนด์ใหม่นะครับ เขาจะให้เราใส่ชื่อชื่อแบรนด์นะครับ นี่ครับ เราก็ใส่ชื่อไปเลยนะครับ นี่นะครับ เลือกหมวดหมู่นะครับ ก็เมื่อกี้สักครู่เนี่ยผมเป็น อาหารเนาะ ปึ๊บ มีไหมอาหาร หาไม่เจอ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอเลือกเป็นอุปโภคบริโภคแล้วกันนะครับ อ่า อย่างเงี้ยใส่เข้าไปปุ๊บ เราก็อัปโหลด อัปโหลดรูปภาพสินค้า อย่างเงี้ยครับ ให้เขาดู นะครับ แล้วก็กด รูปภาพตัวอย่างผลิตภัณฑ์นะครับ ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ อ่า นะครับ อันนี้ก็ให้ใส่โลโก้เนาะ เราก็ใส่โลโก้ไป อ่า สมมติอันนี้เป็นโลโก้แล้วกัน <laughs> นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดส่งครับ แค่นี้เองนะครับ อ่า กดส่งปุ๊บ นะครับ ซึ่งเขาจะใช้เวลาอนุมัติประมาณ เอ่อ สามสิบวัน เอ้ย ไม่ใช่ สามสิบ วัน ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ก็เราจะสามารถใช้ชื่อแบรนด์อันนี้เนี่ยครับ บน Lazada ได้ อ่า นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างในการขอแบรนด์ร้านบน Lazada ไม่ต้องไปจดโลโก้ ไม่ต้องไปจดลิขสิทธิ์อะไรเลย แต่ว่าเราสามารถที่จะเอ่อไปจดดีกว่าถ้าเกิดทำได้นะ สามารถค้นหาเครื่องหมายการค้ากับกรมทรัพย์สินทางปัญญามาใส่ได้ เพราะว่ามันจะมีผลเรื่องถ้าใครมาก๊อปปี้รูปร้านค้าเราไป เราสามารถ ยืนยันตรงนี้ได้นะครับ แจ้งความจับได้แล้วส่งผ่าน Lazada ไปได้เลยนะครับ ใครที่ใครที่แบบเอ่อก๊อปปี้รูปภาพเรานะครับ ดูสินค้าเราไปแล้วมีมีมีที่เราไม่ได้อนุญาตเนี่ย ถ้าเราจดเครื่องหมายการค้ามันช่วยนะครับ อ่ะอันนี้ก็เห็นด้านหลังผมไหมครับ อันนี้อ่านะครับเป็นหนังสือที่ชื่อว่ากลยุทธ์และวิธีขายให้เร็วได้จริงที่ Lazada นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นผมเป็นผู้แต่งเองนะครับ เป็นเล่มที่สองแล้วนะครับ เล่มแรกออกเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะ ก็จะเป็นเรื่องเรื่องอ่าอ่าเรื่องของมือใหม่เริ่มต้นนะครับ วิธีการขั้นตอนการทำ dropship การหาสินค้า เล่มนี้จะอัปเดต Lazada ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างเรื่อง Lorry Kit เนี่ยผมอัปเดตไม่ทันนะ ต้องขออภัย แต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยได้หมดเลย จะมีเรื่อง Lorry Kit กับราคานะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ ซี เอส บี ทู เอส ในอินนะครับ หรือบน Lazada Shopee มีหมดนะครับ เล่มละ สามร้อยหกสิบห้า บาท เท่านั้นเองนะครับ ก็ได้รับความนิยมจากนี่ครับโค้ชหนุ่ม The Money Coach นะครับ จักรพงษ์เมธพันธ์นะครับ แล้วก็มี Lazstar หลายๆท่านมาช่วยขายมาช่วยเขียนไม่มาช่วยขายเออมาช่วยเขียนนะครับซึ่งมีติดไว้ผมบอกเลยว่าทุกเรื่องที่ผมสอนบน Lazada University หรือว่าในช่องทางผมเองเนี่ยผมกลั่นออกมาเป็นตัวอักษรแล้วก็ให้อ่านง่ายๆในนี้นะครับสี่สีมีตัวอย่างวิธีการอธิบายไว้หมดนะครับว่าแต่ละขั้นตอนทำอะไรบ้างนะครับวันนี้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับไปเดินไปร้าน ซี เอ็ด Beauty in บอกเขาเอามาวางหน้าๆหน่อยถ้าเป็นหนังสือใหม่เขาไม่วางเลยนะผมก็งงๆว่าหนังสือใหม่ทำไมไม่วางนะครับฝากไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามส่วนตัวหรือว่าสอบถามส่วนตัวนะครับยังไงเนี่ยผมฝากนะครับช่องทางส่วนตัวไว้ก็คือ Facebook YouTube Line at friendlazada นะครับเว็บไซต์ friendlazada dot com นะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ